เว้นไป3วันนะครับผม มาดูอีกทีนึงเมื่อเช้าออกมาหลังบ้านนะครับ เห็นที่โอ้โหเต็มรังแล้วครับผมแทบเต็มรังแล้วนะครับ ช่วงแรกๆก็ทำบ้างหยุดบ้างแล้วก็ไม่ทำเลยนะครับผม พอมีฝนมาเนี่ย ผมก็ไม่ได้มาดูเลยนะ มาวันนี้ครับผม มาดูก็เสียงเจียวจ้าวก็โอ้โหทำ ถือว่าไวนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะหยุดทำนะครับผม ก็เพิ่งมาทำวัน2วันนี่เอง จนเข้าวันที่3นะครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับผมแทบทุกรังเลยนะครับทั้งหมดมี5 6รังเลยนะครับ อันนี้ถ้าใครเห็นคลิปเก่านะครับผม ก็จะมัดอยู่กับต้นมะกรูดนิดๆนะครับ หญ้าสดหน่อยเดียวเองนะครับ ทำแล้วก็บินเล่นไปเล่นมาแล้วก็ห่างไปวันสองวันแล้วก็มาทำใหม่ทีละนิดละนิดนะครับผม อันนี้ช่วงเมื่อวานแล้วก็เมื่อวานก่อนเนี่ย เดี๋ยวจะดูนะครับผมว่าทำรังยาวลงมาหรือเปล่านะถ้าเป็นรังยาว ลงมาเนี่ยแสดงว่า ตัวเมียจะเข้าไปวางไข่นะครับผมแต่ถ้าทำแบบเนี้ยเหมือนรังนอนตัวผู้นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึง พอดีมีป่าพงเขียวๆด้วยนะผมแถวหลังบ้านนะ ที่อื่นก็แห้งแล้งหมดเนาะพูดถึงนะครับคือไม่แทบจะไม่มีใบหญ้าสดเลยนะฮะ แต่แถวนี้มีนะครับผมกระจาบก็เลยอพยพมาทำที่เดิม แล้วก็หลังบ้านคุณป้าเขาด้วยนะครับผมอันเนี้ยนะครับติดบ้านเขาเลยนะฮะ ทำทุกปีนะครับผม ก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะผมเรื่องนกกระจาบนะครับ เราเป็นคนชอบอยู่แล้วส่วนตัวนะครับส่องนกส่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับ